สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องสมาชิกนะครับในช่องทาง YouTube นะครับทุกท่านนะครับผม ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับแล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับงวดประจำวันที่ สิบสามนะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก่อนไปรับชมทุกครั้งฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม ก็สำหรับแนวทางของผมนะครับพี่ๆก็ลงหลากหลายแนวทางนะครับตั้งแต่หุ้นนิเคอิเนาะแนวทางหวยฮานอยนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับหรือว่าในรอบดึกก็จะเป็น ไอ้ลาวสามัคคีนะครับรวมถึงลาวสตาร์เนาะแล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆก็ท่านใดชื่นชอบในรอบไหนนะครับเนาะค่อยตามนะครับเนาะลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ รอบไหนไม่ชอบนะครับรอบไหนไม่มาเนาะเราก็สามารถเลื่อนผ่านนะครับเนาะก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับผมเพราะว่าแนวทางของผมอาจจะไม่มีอาจจะไม่มีสูตรบวกลบคูณหารให้ได้รับได้รับชมกันนะครับก็คือผม มีสูตรมีสูตรในใจของผมอยู่แล้วเนาะก็คือว่าจับตัวเด่นนะครับบวกลบคูณหารกันนะครับก็มีหลายสูตรที่อยู่ในใจนะครับก็ อยากให้พี่ๆสมาชิกได้ลองวิเคราะห์นะครับในตัวเลขดูนะครับว่าโดนใจพี่ๆสมาชิกหรือเปล่าเนาะแต่ว่าอาจารย์บางท่านเนี่ยเขาอาจจะลงสูตรนะครับให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมแต่ คือ ผมไม่มีเวลานะครับพี่น้องแล้วก็มองแบบหนึ่งคือว่า มันใช้เวลาเยอะไปนะครับเนาะในการในการรับชมแนวทางเพราะว่าพี่ๆบางท่านเนี่ยอาจจะมาอาจจะชอบแบบมาปุ๊บดูปั๊บแล้วก็ไปเสี่ยงโชคปั๊บประมาณนี้นะครับเนาะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับพี่ๆเนาะ ของเรานะครับพี่ๆนิเคอิก็ถือว่าสายรูดเนี่ยมาทั้งสี่รอบนะครับคำว่าสี่รอบก็คือทั้ง VIP เช้าบ่ายแล้วก็รอบปกติเช้าบ่ายนะครับพี่ๆมาทั้งสี่รอบเลยนะครับแต่เจาะไม่มานะครับแต่เจาะไม่มานะครับ แต่ว่าสายรูดเนี่ยมาทั้งสี่รอบเลยนะครับ ในรอบเช้า VIP นะครับผมให้วิ่งศูนย์รูดหกนะครับพี่ๆเมื่อเมื่อวานนี้เนาะ วิ่งศูนย์รูดหก ผลที่ออกเก้าแปดเจ็ดเก้าหกนะครับของเราเก้าหกไม่มีเนาะนะครับพี่ๆ อืมเนี่ยก็แปลก ศูนย์เก้าให้นะครับแต่ว่าหกเก้าไม่ให้นะครับก็แปลกตอนที่ให้ตอนตอนที่วางวางแนวทางเนาะนะครับใครรุ่นที่หกนะครับพี่ๆ ใครรุ่นที่หกเข้าไปที่เก้าหกนะครับส่วนรอบบ่ายผมให้เจ็ดกับสามรุ่นสามผลที่ออกหนึ่ง สาม ห้า สอง ห้านะครับให้สาม สี่ สาม หก พี่ๆดูดิเราข้ามเขาออกเฉยเลยนะครับสามห้านะครับก็ใครรุ่นที่สามเนาะเข้าไปที่สามห้านะครับผมเหมือนรู้เลย <laughs> เหมือนรู้ว่าเราให้สามสี่ สามหกก็โดดข้ามอยู่ตรงกลางไปซะงั้นนะครับเนาะ นะครับแปลกๆนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับในรอบปกติก็เหมือนกันมาสายรูดนะครับพี่ๆผมให้วิ่งแปดรูดสามเนาะผลที่ออกสาม สาม เจ็ด ห้า เจ็ดนะครับพี่ๆของเราก็ใครรูดที่สามนะครับใครรูดที่สามเข้าไปที่ เข้าไปที่สามเจ็ดนะครับเนาะแปดห้าห้าเจ็ดเสียดายแต้มเดียวเองนะครับ ส่วนรอบบ่ายผมให้วิ่งแปดรูดศูนย์นะครับผลที่ออกสามเจ็ดศูนย์ศูนย์เก้าพี่ๆดูดิ เจาะไม่โดนเลยให้ศูนย์หกออกเจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็เก้าศูนย์นะครับเนาะในรอบนี้ใครรูดที่ศูนย์นะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับในรอบบ่ายปกติเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสายรูดด้วยนะครับส่วนสายเจาะผมต้องขอโทษจริงๆนะครับเจาะไม่โดนนะครับพี่ๆทั้งๆที่แนวทางเรามาดีแล้วนะครับเนาะสำหรับแนวทางนิเคอิเช้าปกติแล้วก็นิเคอิ VIP ด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมชื่นชอบยังไงนะครับแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะแนวทางก็อย่างที่บอกนะครับมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับผม ในรอบ VIP นะครับในรอบ VIP วันที่สิบสามนะครับในรอบเช้า ก็อาจจะเป็นเงาสะท้อนนะครับพี่ๆเนาะ ในรอบเช้าผมให้วิ่งนะครับอืมปากกาหมดตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนปากกาก่อนนะครับ ในรอบเช้านะครับ ในรอบเช้าผมให้วิ่งไปที่หกนะครับผมสายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลขสองนะครับ ก็จะเป็นในที่ สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะครับ หกสอง หกเจ็ด หกแปดนะครับผม สามตัวให้ไปที่ หก สอง แปดนะครับ อันนี้ในรอบเช้า VIP นะครับผม นะครับเช้า VIP ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายผมให้ไปที่ เลขสี่นะครับวิ่งเลขสี่สายรูดให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้านะครับ สี่สอง สี่สาม สี่ห้านะครับผม สามตัวผมให้ไปที่สี่ศูนย์สามนะครับในรอบบ่าย VIP นะครับผม วันนี้ก็มีโอกาสได้ลงคลิปเร็วนะครับพี่เพราะว่าพรุ่งนี้มีหลากหลายแนวทางเนาะนะครับก็จะเป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับพรุ่งนี้ ส่วนนะครับ ในรอบหุ้นปกตินะครับพี่ ในรอบหุ้นปกติ ผมให้ไปที่เช้านะครับให้ไปที่สายวิ่งผมให้ไปที่เลขแปดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับแปดกับหนึ่งเนี่ยชอบพอๆกันนะครับพี่ๆเนาะ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเก้านะครับ แปดสาม แปดห้า แปดเก้า นะครับสามตัวผมให้ไปที่แปดหนึ่งสามนะครับผม อันนี้ในรอบหุ้นปกติเช้านะครับ นี่เลยนะครับในรอบเช้า ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับผม ในรอบบ่ายนะครับผมให้วิ่ง ผมให้วิ่งไปที่เลขเก้านะครับ สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลขเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหกนะครับ สามตัวผมให้ไปที่เก้าเจ็ดหนึ่งนะครับพี่ๆ นี่เลยนะครับผม แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับท่านใดชื่นชอบเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับในรอบปกตินะครับผมเนาะท่านใดชื่นชอบนะครับ เช้าให้แปดกับหนึ่งบ่ายให้เก้ากับเจ็ดนะครับ ก็ขอให้มาเด้งๆแบบเมื่อวานนี้ก็แล้วกันเนาะแต่ว่าขอเป็นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับพี่ๆส่วนในอีกหน้านะครับก็จะเป็นรอบ VIP เนาะเผื่อว่าพี่ๆแคปหน้าจอไม่ทันนะครับ อีกหน้าจะเป็นรอบ VIP นะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ก็ขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามคลิปนี้นะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านนะครับผมเพราะท่านท่านใดเนาะที่มีเวลานะครับก็อย่าลืมนะครับรับชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับหรือว่ากดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังเป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อ จะได้เปิดการมองเห็นให้พี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนใหม่ได้รับชมด้วยนะครับผมเนาะคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ